ว เย่ วาย <laughs> วายผีฟื้นทำไง ผีฟื้นทำไง ลุม ไปลุมทุบผี ทุบ ไปเร็วไปลุมทุบผีเร็ว เร็วไปจัดการเดี๋ยวนี้ไปตามพี่นรินทร์อ้าวอิงแลนด์ไปช่วยพี่นรินทร์ดิลูก อิงแลนด์ไปช่วยพี่นรินทร์นรินทร์เบาๆลูกนรินทร์เล่นกันเบา
โอ้ยช่วยฉันด้วย
อย่าตีแล้วเรามายืนอยู่นิ่งๆผีจะ
ๆผีตายแล้ว ผีตายแล้วแย่แล้ว
ผีมือ
เออ
เย้
ตีเลยเหรอ ว้ายผีมาผีฟื้นนะ หนีเร็วหลบเข้าตู้
เอายา
อะไร
เอายา หนูเล่นเก่งไหมตอนนี้
อ่ะเร็วผีหลบเข้าตู้แล้วเร็ว
ฮ่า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 
เร็วเร็ว
ฮ่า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 
อ้าวอลีนไม่หลบผีเหรอ
หลบผีเว้ย
เอา อ้าวไม่มีใครปิดประตู
ฮ่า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 หนีบมือนะ โอ้ลิงกลัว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 เขากลัว
อ้าวไม่กลัวผีแล้ว น้องทำไมกลัวล่ะลูก ฮะ
ก็นะกลัวไปกันนะ
นะครับกลัว
โน่นเอาอีแลนออกมา
กลัวป๊าไหม ไม่กลัวป๊ากอดนะ
นี่เลยหายไปไหนอ่ะ
มาแล้ว
สู้